สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชรพล เหล่าสุนานะครับ ชื่อเล่นชื่อภพนะครับ อายุ 18 ปีนะครับ เกิดวันที่ 4 มีนาคม ศ 2546 ครับผม มีพี่น้องทั้งหมด 2 คนนะครับ โดยผมนะครับเป็นพี่คนโต แล้วก็น้องผมเนี่ยเรียนอยู่ตอนนี้นะครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับ อยู่ที่โรงเรียน โนนนารายณ์พิทยาอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์มาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับผมก็คือผมเกิดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ พ่อเนี่ยเป็นคนสารคาม แล้วก็แม่เนี่ยเป็นคนสุรินทร์นะครับผม ถ้าถามว่า ทำไม ผมถึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าที่ผมเลือกเรียนเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลย พ่อผมเป็นคนที่ แกเกิดที่มหาสารคามเนาะแล้วแกก็แบบว่าอยากให้ผมเนี่ยมาเรียนที่จังหวัดสารคามจังหวัดที่แกเกิดเนี้ย แล้วผมก็เลยลองมาสอบดูครับ
และแล้วเราก็มาถึง
ตอนแรกอ่ะผมกลัวเหมือนกันว่าผมจะติดหรือเปล่า
มสารคามกลับบ้านดีกว่าวิคณะเภสัชกร
แต่พอผมมาสอบเอาจริง ๆ แล้วอาจารย์เป็นกันเองมากเลยครับ ตอนสอบสัมภาษณ์แบบถามตอบได้แบบชิวๆเลยแล้ว ผมก็คาดหวัง อยู่ด้วยว่า ผม ต้องติดแน่แหละ แล้วผมก็ติดจริง ๆ แล้วตอนที่ติดอ่ะ ดีใจมากเลยครับ แล้วพอผมได้มาเรียนที่นี่ได้มาเจอรุ่นพี่เจอเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยผมว่ามหาสารคามเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ ถึงมันจะไกลบ้านเราไปหน่อยแต่อย่างน้อยอ่ะผมก็ได้ฝึกฝนตัวเองในการอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อย่างน้อยผมก็ได้แบบมีประสบการณ์ชีวิตได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายครับผมก็เลยมาเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับผม ความสามารถพิเศษอะไรเหรอครับ ความสามารถพิเศษของผมเหรอ นั่นก็คือการเล่นดนตรีครับ เล่นดนตรีเนี่ยผมจะเล่นกีตาร์เบสกลอง เป่าแซกโซโฟนบ้าง เล่นคีย์บอร์ดนะครับ หรือเปียโนครับผม แล้วก็ถ้าด้านกีฬาผมก็จะเล่นเป็นบาสแบดมินตันเซปักตะกร้อ ว่ายน้ำครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผม เคยเป็นโค้ชสอนว่ายน้ำด้วยครับ ก็คือไปสอนว่ายน้ำเด็กๆอย่างเงี้ยครับ คือ อาจารย์อยู่ที่โรงเรียนเก่าเขา เชิญผมไปเป็นวิทยากรในการสอนว่ายน้ำครับ ก็เลยได้ไปฝึกสอนว่ายน้ำเด็กๆ แล้วก็สามารถสอนให้น้องๆว่ายน้ำได้ครับผม ชอบทำอะไรเป็นงานอดิเรกใช่ไหมครับ ถ้างานอดิ ผมเหรอ อย่างแรกเลยครับ เวลาผมว่างๆเนาะบางทีผมเครียดจากการเรียนเงี้ย ผมจะชอบเอากีตาร์มาเล่นแล้วก็มาร้องเพลงครับ หรือบางทีเนี่ยผมก็จะเล่นเกมบ้าง แล้วก็ อาจจะมีออกไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป ถ่ายภาพ แล้วก็นำมาตัดต่อลง YouTube ลง Facebook ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ให้มีคนมากดไลค์กดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นว่า วิดีโอของเราเป็นยังไงรูปภาพของเราสวยไหมอะไรแบบนี้ครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำประวัติส่วนตัวของผม ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามข่าวสารจากของผมตอนเนี่ยสามารถไป follow Instagram นี้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเวลาสมควรแล้ว ผมก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปในเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ